อิงจะได้อะไรลูกอ้อนยังไงอ้อนป๊าป๊าก่อนเรา
หนูอยากได้แต่ มีก็ ไป
ว้าววันนี้หนูได้ของเล่นอะไรลูก ไหนดูสิ มันเป็นที่น้ำปั่นใช่ไหมเป็นผลไม้ใช่ไหม ไหนโชว์หน่อยโชว์กล้องหน่อยว้าวเดี๋ยวเราจะไปแกะที่บ้านกันโอเคไหม
โอเค
ไปไปกลับบ้านกันลุย
หนูแบบนี้
ไหนหมุนได้ด้วยเหรอ
ง่าย
ไปเดี๋ยวไปแกะกันที่บ้าน
ไป
เย้ ฮู้ไป โอเคตอนนี้น้องอิงมาถึงบ้านแล้วไหนของเล่นหนูลูกโชว์หน่อยนี่ไงมันคืออะไร
ปั่น
เครื่องปั่นอะไรลูก
ปั่น
ปั่นผลไม้ปะ ใช่ไหมครับ ป่ะเดี๋ยวไปแกะกับแม่เราไป
นี่อันนี้เป็นเครื่องปั่นผลไม้
เราไปมินิมาร์ทมา
ก่อน เราจะทำเครื่องปั่นผลไม้เราก็ต้องมีผลไม้ใช่ไหมคะ
อาหารยังไงลูกผลไม้ต้องหั่นไหม
หั่นผลไม้ออกก่อนนะคะ หั่นก่อนนะคะอ่ะหนูจะน้ำอะไรดี แม่ว่าน้ำแอปเปิลปั่นแล้วกันเนาะอันนี้หนูหั่นน้ำแอปเปิลหั่นแอปเปิลก่อนแล้วค่อยเอามาปั่น
ไหนป้าเร็ว
อาหารแอปเปิลก่อนค่ะตั้งไว้ตรงนี้นะโอเค เรียบร้อยอาหารแอปเปิลก่อนค่ะ โอ้ใส่แล้วปิดฝาเลยค่ะ
โอ้ยเก่งมากเป็นทั้งลูกเลย
ปึ๊บหมุนนะคะ
โอ้ โอ้
โอ้ปั่นได้ด้วย
มันปั่นได้ด้วยลูก
หมุนตรงนี้เอาใหม่นะ
เกิดอะไรขึ้นกับมันไหม
เสร็จแล้วอาเทน้ำให้ป๊าป๊าหน่อยค่ะอาเทก่อน อาชิมสิให้ป๊าป๊าชิมไหม รสชาติเป็นยังไงคะ
โอ้อร่อยมาก
อร่อยมากเปลี่ยนบ้างเอาน้ำองุ่นบ้างนะคะ
น้องอิงเก่งมากๆเลย ฟึบเปิดฝาก่อน
เสร็จแล้วก็ใส่ลงไปปั่น
หั่นตรงกลางลูกเอ้ยเป็นทั้งลูกเลยเหรอ น้องอิงชอบของเล่นอันนี้ไหมลูก
ชอบมากไหม
ชอบบ้างไหม ของเล่นนี้ซื้อได้ที่ไหนแม่
อยู่ที่ CJ นะคะ
CJ มอมีขายนะครับมีโซนเด็กเล่นด้วย
หมุนนะคะ
ฟึบฟึบฟึบ ที่ปั่นจริงๆด้วย
อิงดูนะอิงดูนะโอ้เดี๋ยวก่อนนะ
โอ้เอาหมุนหมุนด้วย
เดี๋ยวแม่หมุนให้อ่ะ1 2 3โอ
โอ้หมุนหมุน้จริงๆโอ
ยหมุนจริงๆ
้
โอ้หมุนอีกน้องอิงหมุนอีกลูกหมุนอีก
โอ้ยเท่มากเลยลูก โอ้เท่นะ
หมุน อ่ะปล่อย เสร็จแล
เอามันแน่นนิดนึงโอ้มา
้วนี่ไงนี่ไงนี่ไง
เอาหมุนมันแน่นเกินไปหรือเปล่าโอ้หมุนปั่นได้
นี่ไงลูกหมุนนี่ไง โอเคอ่ะเท น้ำ
ให้แม่กินยังให้แม่กินยัง
น้องอิงชิมก่อนอร่อยไหม อร่อยไหมคะ อร่อยมากเลยโอเค
โอเค ทำอะไรคะ ทำของเล่นทำน้ำผลไม้ใช่ไหม อันนี้คือน้ำอะไร
น้ำปั่น
น้ำปั่นโอ้น้องอิงทำเป็นเหรอลูก
ต้ม
อันนี้ไม่ใช่ส้มอันนี้คือแอปเปิล
แอปเปิ้ล
ใช่แอปเปิล ปุ๊บหั่นแล้วก็ใช้ลงใส่ลงไปแล้วหมุนยังไง โอ้น้องอิงเก่งมากเลยปอกแอปเปิลเองด้วย ปอกได้ไหม ปุ๊บกดกับพื้นใส่กับพื้นวางลงกับพื้นเราแล้วก็หั่น อู้ ปั่นเลยหมุนจับสองมือสองมือค่ะ สองมือเลยปุ๊บ ชุบชุบ
อายะ